Theycallmemeaow.
ช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาเลยดีกว่าคำถามแรกแมวตกมันได้ไหมคะปอลอรักทุกคนเลยอาการตกมันมันเป็นอาการของช้างที่อยากมีคู่ส่วนใหญ่แล้วแมวตัวผู้ที่เป็นมักจะมีอาการก้าวร้าวร้องแงวแงวแต่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาการติดสัดอาการแมวท้องเป็นยังไงคะแพ้ท้องเหมือนคนเปล่าคะอาการท้องของแมวตัวเมียจะไม่ได้มีการแพ้ท้องเหมือนกับคนแต่จะกินเก่งนอนเก่งท้องโตนมตั้งเต้าออกสีชมพูแดงละเลื่อละเลื่อทำไมอยู่ดีๆแมวผมก็เลียพื้นเลียกำแพงไปหมดละครับเขาอาจจะได้กลิ่นอะไรบางอย่างตามพื้นหรือกำแพงหรือเปล่าครับทำไมแมวถึงชอบมาดมใต้แขนรักแร้คะที่บ้านชอบมาดมแล้วกัดด้วยกลิ่นนั้นน่ะอาจจะเป็นกลิ่นที่เขาชอบมากเป็นพิเศษก็ได้ครับแต่อย่ามาดมของตากล้องเชียวนะแมวอาจจะสลบได้เออทำไมแมวแรกเกิดไม่ลืมตาอะคะเป็นปกติของลูกแมวเพิ่งคลอดสายตายังไม่แข็งแรงดีพอที่จะสู้กับแสงสว่างได้ไงครับพี่ครับแมวผมพันธุ์สฟิงค์ผมเลี้ยงมันจนอ้วนจนรูปร่างมันคล้ายๆไก่เลยฮ่าฮ่ารักพี่เส้าน้องฟูเออพี่พอจะนึกภาพออกน่าจะคล้ายๆกับไก่ต้มใช่ไหมครับโอ้โหพูดแล้วก็หิวเลยแฮะทำไมแมวบ้านหนูมันชอบเอาตัวไปคลุกกับดินหรือไม่ก็คลุกถ่านที่มันโดนแล้วเผาถ่านที่ไฟดับแล้วนะแล้วตอนจากที่ตัวขาวกลายเป็นตัวดำเลยอ่ะรักพี่เส้าน้องฟูแมวส่วนใหญ่ชอบกลิ้งเกือกไปกับทรายฝุ่นพี่ก็ชอบเหมือนกันมันฟินดีถ้าเอาสัตว์ในวงเสือและแมวอย่างแมวบ้านแมวป่าลิงเสือและสิงโตมาอยู่ด้วยกันจะตบกันหรือเปล่าอาจจะเป็นอาหารให้กันและกันได้ครับแมวกินช็อกโกแลตได้ไหมคะปอลอรับพี่เส้ากังฟูแมวกินช็อกโกแลตไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับกินไปนิดเดียวเนี่ยอาจจะอันตรายถึงตายได้เลยทำไมหมาผมชอบหยอกแมวแล้วเล่นกันเหมือนหมาเลยเขาอาจจะเป็นหมาที่ใจดีหรือเลี้ยงด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็ได้ครับทำไมแมวต้องหาวอะคะแมวหาวแสดงว่าเขากำลังสบายใจหรือผ่อนคลายอยู่นะครับแมวผมอะครับมันคลางในคอมันเป็นอะไรครับเสียงนั้นน่ะพี่เดาว่าเสียงเพอใช่ไหมครับแสดงว่าเขากำลังมีความสุขอยู่นะสิช่วงนี้แม่หนูมันอ้วนอ้วนกว่าปกติหนูไม่แน่ใจว่ามันท้องหรือเปล่าคะหรือเพราะมันกินเยอะเอ๊ะเรื่องเนี้ยพี่ว่าหนูเนี่ยต้องไปปรึกษากับคุณแม่เองแล้วล่ะนะพี่เส้าทำไมแมวอยู่ในที่มืดแล้วตาเลือยแสงตาเขาไม่ได้เลือยแสงนะครับนั่นน่ะเพราะมีแสงไปกระทบกับตาเขาต่างหากแหละเช่นไฟหน้ารถชอบมากเวลาพี่เป๋าเป้ยทำ ดี ไอ วาย ทำอีกเยอะนะคะจัดไปครับแมวลายวัวนี่เป็นแมวบ้านธรรมดาหรือแมวพันธุ์กันแน่คะถ้าในต่างประเทศเขาจะเรียกแมวลายวัวว่าอะไรคะปอลออยากรู้มากๆเลยปอปอลอรักพี่เส้าน้องฟู แมวทุกพันธุ์มีโอกาสเกิดลายวัวได้หมดเลยครับยกเว้นพันธุ์สฟิงค์กับพันธุ์เบงกอลถ้าพี่เส้าสลับร่างกับกังฟูพี่เส้าจะทำอะไรในร่างกังฟูอะคะพี่นะก็จะไปร้านตัดขนสัตว์ให้เขาตัดทรงเท่ๆไปเลยนะสิแมวทุกตัวมีหนวดสีขาวหมดหรือเปล่าคะเพื่อนหนูบอกว่ามีหนวดสีดำเยอะอยู่หรือหนูคิดไปเองว่ามีแต่สีขาวปอลอยาวหน่อยนะคะหนวดแมวนะครับก็มีสีดำเหมือนกันโดยเฉพาะกับแมวที่มีสีดำพี่เส้าคะเมื่อไรจะมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาคะรอติดตามอยู่นะคะปอลอรักทุกคนเลยค่ะ love love ตอนนี้นะครับตากล้องกำลังเขียนอยู่นะครับยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรที่โดนโดนเด็ดๆก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยแหละแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยพวกมนุษย์อย่าลืมนะพี่เส้าตอบเมนมีทุกวันอังคาร